อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ
เจ็ดคนครับ ในวันนี้เราจะได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดโดยพร้อมเพรียงกันค่ะเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างสดใส
ว่าตัวเราเองดีไม่แพ้ใครใคร
ลำดับแรกขอเชิญทุกท่านรับชมการ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
สวัสดีค่ะพวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินาสำนักงานเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร
ดิฉันเด็กหญิงนรลักษณ์ กุลตรงประธานชมรม To Be Number One ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนิชากรเจดีรองประธานชมรม To Be Number One ค่ะ
กระผมเด็กชายณรงค์เจยุโซกรรมการชมรม To Be Number One ครับ และกระผมเด็กชายเวพัฒนากูลเลขานุการชมรม To Be Number One ครับ โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นโรงเรียนพหุวัฒนธรรมนักเรียนส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลามและมีนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธเรียนรู้ร่วมกันโรงเรียนของเรา เราจะจัดตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชน เช่น ตลาด สำนักงานเขต สถานีตำรวจ สวนสาธารณะ และห้างสรรพสินค้าค่ะ ชมรม To Be Number One โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา จัดตั้งขึ้นโดยการนำหลักการโครงการ To Be Number One โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี มาประยุกต์ใช้เพื่อเป็นไปตามแนวพระราชประสงค์ จึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจภายในโรงเรียนขึ้น เพื่อเป็นไปตามแนวพระราชประสงค์ โดยผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็ง และเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ
จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชมรม เช่น เมี่ยงคำที่ทำจากใบผักในสวนเกษตรพอเพียงพืชผักสมุนไพร ผักปลอดสารพิษไฮโดรโปนิก ปุ๋ยมูลไส้เดือนและพวงกุญแจรักโลก ซึ่งทำจากขยะรีไซเคิล และจะจัดจำหน่ายที่กิจกรรมตลาดนัดพอเพียง ซึ่งจะจัดเป็นซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกเดือน และมีบัญชีกองทุนรายรับรายจ่ายอย่างถูกต้อง และมีคณะกรรมการดูแลการเบิกจ่าย ชมรม To Be Number One โรงเรียนสุเหร่าหะยีมินา พวกเรามุ่งมั่นตั้งใจ
No drugs, more dreams.
ให้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับสำหรับการนำเสนอก็จบไปแล้วนะครับ
รับรองว่าทุกท่านจะได้เห็นทั้งความสวยงาม ความแข็งแรงและความสามัคคีทำให้การแสดงชุดนี้สนุกและประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งการแสดงในวันนี้มีชื่อชุดการแสดงว่า Make Move
อำนวยการแสดงโดยผู้อำนวยการพิวราบุญศรีและฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูวิริยาพงษ์เงิน และคุณครูอรยาเพียผิวครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆ เพื่อเป็นกำลังใจและเชิญรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
ฝันของพวกเราที่พร้ มีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับให้กับการแสดงที่น่ารัก
ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน